ด้วยทุกชีวิตมีคุณค่าอุบัติเหตุจากรถแม้เป็นสิ่งที่ไม่มีใครต้องการให้เกิดขึ้น แต่ก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ยาก สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเยาวชนคนคณะอาชีวศึกษา รายการที่ทำให้ทุกท่านได้เข้าใจเข้าถึงความเป็นวัยรุ่นมากยิ่งขึ้นค่ะก๊อปปี้ก๊อปปี้อะไรแล้วค่ะ
ว่าไงว่าไงนางทิพย์
แหมแต่งหน้าจัดแบบนี้จะไปไหนหรอคะ
อ๋อ วันนี้เรามีนัดกับกลุ่มเยาวชนลูกแม่นพมาศจากวิทยาลัยอาชีวศึกษานครศรีธรรมราช เราจะไปแสดงหนังสั้นกัน เกี่ยวเรื่องการประกันภัย
แหมว่าแต่เรื่องราววันนี้มันเป็นยังไงเหรอคะ
อันนี้ต้องติดตามในหนังสั้นกันเอาเองนะ
ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปรับชมหนังสั้นเรื่องอยากเห็นเธอสบายดีได้เลยค่ะ
อยากเห็นเธอสบายดีได้เลยค่ะ
ผมชื่อเพชร เด็กวัยรุ่นทั่วไปที่รักสนุก ไม่ค่อยสนใจการเรียน พ่อแม่ผมทำงานเป็นพนักงานกวาดขยะที่สวนสัตว์ในเขตตัวเมือง รายได้ของพ่อกับแม่ก็ไม่มากนัก ผมมีแฟนที่ผมรักมาก เพราะความรักที่ให้คุณค่าผิดไป โดยไม่สนใจความปรารถนาดีของพ่อแม่ ทำให้ชีวิตผมเหมือนดิ่งลงเหวที่ลึกมาก เรื่องราวของผมจะเป็นอย่างไร ติดตามได้เลยครับ
เพชร
ครับ
8 โมงแล้วจะไปโรงเรียนไหม
รู้แล้วนะขอแป๊บนึง
เฮ้ย สายแล้ว
บอกสิว่าคนลังรีบอยู่ เพชร
ครับ
เสร็จยังวะเสร็จแล้วครับ โอ้เดี๋ยว
เพชรดูแต่งตัวสิหมวกแอนน็อกก็ไม่ใส่
ไม่ทันแล้วพ่อ ไปข้างหน้ากัน พ่อแม่ขอตังค์หน่อย
มาอีกแล้วไอ้ลูกตัวดี มาทำไม
ขอตังค์ครับ
ไม่มีเว้ย
200นี่พ่อ
ถ้าแกอยากมีตังค์ก็ไปทำงานสิ
เดี๋ยววันนี้ยืมก่อนต้องใช้ด่วนนี่พ่อ
ไม่ให้
เอา200นี่วันนี้พ่อตังค์ออก
บอกว่าไม่ให้ก็ไม่ให้ดิวะ
เอา200นี่ไม่ได้
ไม่ให้เว้ย
โอ้ย
เธอก็เหมือนกันอ่ะให้สายลูกอยู่เรื่อย
โอ้ย ใครโยนใส่หัววะ
พี่ถ่ายรูปต่อนั่งนะนะ
ได้จ้ะที่รักจ้ะ
เอ้าพี่จิตรนั่งก่อนสิคะ
เออ
รับอะไรดีคะ
เอาชาเย็นแก้วนึง
ได้ค่ะนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ
เฮ้อเด็กสมัยนี้ขับรถขับลาหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ตายอนาถเกิดเมืองกันเลยนะ
ใช่ พูดถึงวันก่อนอะนะยายศรีอะแกมายืมเงินฉันไปไปทำศพลูก ลูกแกอะนะหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ประกันก็ไม่ทำฉันละสงสารแกจริงๆว่าแต่ตอนเย็นอะ พี่จิตรอะว่างหรือเปล่าฉันอะจะชวนพี่จิตรอะไปงานศพลูกแกอะ
แต่ว่างสิ
นี่ไงประกันภัยคปภมันดีมากเลยนะ
ค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการบอกข่าวและประกันภัยค่ะ สวัสดีค่ะคุณก๊อฟ
สวัสดีค่ะคุณแป้ง
ค่ะไม่ทราบว่าเวลาคุณก๊อฟขับรถ คุณก๊อฟคาดเข็มขัดนิรภัยบ่อยไหมคะ และ 100%คุณก๊อฟให้เปอร์เซ็นต์ตัวเองในการคาดเข็มขัดนิรภัยกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ฉันให้50%ค่ะ
ทำไมล่ะคะ
ระยะทางมันใกล้ค่ะฉันกลัวว่าเสื้อผ้าของฉันจะยับมันจะดูไม่เป๊ะเอาอะค่ะ
ค่ะ
แล้วคุณแป้งล่ะคะสวมหมวกกันน็อกทุกครั้งไหมคะ
ไม่ค่ะ เพราะบางทีดิฉันก็ไปที่ใกล้ๆ หรือบางทีดิฉันก็ลืมใส่หมวกกันน็อกค่ะ
แล้วคุณแป้งไม่คำนึงถึงความปลอดภัยเลยเหรอคะ
คำนึงสิคะ คุณเสี่ยง
คุณก็เสี่ยงงั้นเราสองคนเสี่ยงไปคู่เลยสินะ
งั้นเราสองคนเสี่ยงแพ้คู่เลยสินะ
แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ
เรามีประกันภัยดีๆจากคปภ.หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับ และส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันค่ะ วงเงินความคุ้มครองเมื่อประสบอุบัติเหตุจากรถ กรมธรรม์ให้ความคุ้มครองจากรถได้ดังนี้ค่ะ 1. กรณีผู้ประสบภัยเสียชีวิตหรือทุพพลภาพอย่างถาวร จะได้รับค่าสินไหมทดแทนสูงสุด 300,000 บาทค่ะ 2. กรณีผู้ประสบภัยสูญเสียอวัยวะ จะได้รับค่าสินไหมทดแทน 200,000 ถึง 300,000 บาทค่ะ ตามเงื่อนไขของกรมธรรม์นะคะ
3. กรณีผู้ประสบภัยที่พักรักษาตัวในสถานพยาบาลจะได้รับค่าชดเชยรายวันวันละ 200 บาท ตามความเป็นจริงไม่เกิน 20 วัน 4. กรณีผู้ประสบภัยได้รับบาดเจ็บจะรับค่าชดเชยค่ารักษาพยาบาลหรือค่าอนามัยสูงสุดถึง 80,000 บาท
ว้าว เบิกค่าเสียหายเบื้องต้นจากใครไม่ได้ กองทุนทดแทนประกันภัยจากคปภ.ช่วยคุณได้ค่ะ อุบัติเหตุจากรถที่ไม่มีประกันภัย หรือเจ้าของรถไม่ยอมจ่าย
อุบัติเหตุจากรถที่ถูกลักทรัพย์และชิงทรัพย์
ไม่มีผู้แสดงตัวตนเป็นเจ้าของรถและรถไม่มีประกันภัย
กรณีชนแล้วหนีหรือไม่ทราบว่ารถคันใดชน
บริษัทประกันภัยไม่จ่ายค่าเสียหายหรือจ่ายไม่ครบจำนวน
ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากกรณีได้รับการยกเว้นไม่ต้องมีประกัน
ทั้งหมดนี้ที่พูดมา
ทั้งหมดนี้ที่พูดมา
สามารถเบิกได้ค่ะ
เปิดได้ค่ะ
คุณผู้ชมคะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไร้กังวลคปภ.จ่ายตรงดี
ดี
ดี สำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะจะรีบไปทำประกันภัยกับคปภ.ค่ะ
ตอนนี้ บ๊ายบา
ดีมากเลยนะ
ย
ฉันเองอะยังทำไม่ครอบครัวเลย
ตามข้อมูลเบื้องต้นได้ตามละเอียดด้านล่างนี้นะครับ
พี่กิจไม่ทำให้ลูกบ้างหรอ เฮ้ย นั่นไง ลูกของพี่กิจกับเพื่อนน่ะหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่อันตรายนะพี่
อย่าลืม save life นะครับ
ฮัลโหลเพชรว่าไงลูก เออ วันนี้พ่อเห็นลูกไม่ไปโรงเรียนนี่ใช่ไหม พ่อเห็นลูกขับขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านร้านน้ำชาไปเนี่ย
อะไรล่ะพ่อ เขาอยู่โรงเรียน ว่าแต่พ่ออยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยพ่ออยู่ที่ทำงานเนี่ย
พอดีจะขอเงินหน่อย
ฮัลโหลเพชร
เงินที่แม่ให้มาหมดแล้วอ่ะ
เพชร
โอเคเดี๋ยวไปเข้าไปหานะ
สวัสดีครับเซฟไลท์ยินดีให้บริการครับ วันนี้คุณจะมาทำประกันเหรอครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ เชิญกรอกข้อมูลตามละเอียดดังนี้นะครับ
บอกเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคครับ ขอตรวจก่อนนะครับ เซฟไลท์จะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป ขอบคุณนะครับที่ไว้ใจเรา
ฮัลโหลแม่ว่าไงพ่อเพิ่งเสร็จจากการทำประกันเลยเนี่ย ฮะ เพชรถูกรถชน โอเคโอเคเดี๋ยวพ่อไปเดี๋ยวพ่อไป ครับครับได้ครับ
พ่อ
เป็นไงบ้างลูกเจ็บมากไหม
ผมเจ็บ พ่อช่วยผมด้วย
ไม่ต้องห่วงนะพ่ออยู่ใกล้ๆ
พ่อผมขอโทษ ที่ผมทำผิดไป พ่อให้อภัยผมนะ
ไม่เป็นไรนะลูก พ่ออยู่ใกล้ๆไม่ต้องห่วง
สวัสดีค่ะคุณพ่อจิต ดิฉันนางสาวสลินทิพย์คงสงนะคะ เป็นตัวแทนของบริษัทเซฟไลฟ์ประกันภัยค่ะ ตามที่ท่านได้ทำประกันภัยพรบรถจักรยานยนต์ไว้กับทางบริษัทนะคะ ท่านไม่ต้องเป็นห่วงหรือกังวลในส่วนของค่ารักษาพยาบาลของลูกของท่านนะคะ ทางบริษัทยินดีที่จะเข้ามาช่วยเหลือท่านค่ะ โดยในเบื้องต้นนะคะ จะได้รับค่ารักษาพยาบาลจำนวน30,000 บาทค่ะ ส่วนค่าคุ้มครองอื่นนะคะ ที่ท่านจะได้รับทางเราจะรีบดำเนินการให้ท่านอย่างรวดเร็วที่สุดค่ะ
ขอขอบคุณทางบริษัทเซฟไลฟ์ประกันภัยด้วยนะครับที่เข้ามาช่วย
ค่ะก็
เหลือทางด้านครอบครัวผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ อีกนิดนะคะคุณพ่อจิต ถ้าคุณพ่อสนใจจะทำประกันชีวิตไว้เพิ่มอีกสักหนึ่งตัว เชิญคุณพ่อสอบถามได้นะคะณสำนักงานของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าในวันนั้นผมไม่ได้การคุ้มครองจากกรมธรรม์ประกันภัยที่ผู้ทำไว้นั้น ผมคิดไม่ออกเลยว่าครอบครัวผมจะเป็นอย่างไร ทั้งค่ารักษา ค่ายา ค่าโรงพยาบาล ผมสัญญากับท่าน ว่าผมจะกลับตัวกลับใจ และสร้างความภาคภูมิใจให้กับพ่อแม่ เพราะสุดท้ายผมก็ไม่ได้หวังอะไรมาก แค่อยากเห็นท่านสบายดี